แซวกูจะเสียเลยกูคิริโตะเพื่อนคิริโตะ ยัดเลย ลองซัดเลยว่ะล่ามะนี่นี่ไม่เอาไม่เอาตรงคีบไม่สู้ตรงคีบครับไม่สู้ตรงคีบครับตีตีตีไม่สู้ตรงคีบครับดูดเลือดตันให้ด้วยและและ และไม่หนีก็โดนฮะ เสียใจหน่อยเสียกระแสเฮ้ยสเปเฮ้ยปั๊บ หนีไปไหน เอ้าสวนสวนอีกสวนอีกโดนนะครับเนี่ยโดนนะครับเนี่ยไอ้หลามโดนอีกแล้ว เอ้าเอาโดดหมดโดดหมดอย่างนี้ skill หนึ่งหมดโดนสวนครับ ว่ามันมาแน่เชื่อผม flicker ยัด เลือดประมาณนี้กูเปลี่ยนรองเท้ารอเลย ห้ามาหรือยัง ไอ้เฮ้ ตาย โดนกูเหลี่ยม
俺が今ここにいる。
ดักคืน ปึ๊บลงมาตันโอ้ไม่รอด <laughs> ใครอยู่ในพุ่มครับเนี่ย สวัสดีครับผม กระทืบมาในหนึ่งทีมันเกิดมันเกิดตันเออเรียบร้อย เอ้ากูกระโดดใส่ใครวะเนี่ย ซึบแซบซึบแซบเอาคาบอโอเคเกมนี้ แปลกๆนะครับมันไม่ค่อยอินเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปเจอ skin ที่สอง ภาคแรกที่ผมดูกันเลยดีกว่ามันจะอินขึ้นครับ Starburst Stream CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเร็วกว่านี้เทพเจ้าอัดเลน เกเรโต อันนี้เกมที่สองนะครับเกมแรกเอาเป็นไฮไลท์แล้วกันนะครับผมบอกแล้วแม่งรั่วจัด แต่ skin นี้ไม่มันมันมันไม่มีท่าวัดต้นไม้ไงโคตรเซ็ง
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。
โดนกักเลนเลยว่ะ
それがレベル制エムエムオーの理不尽さなんだ。
สวยจ้า ย่าลงนะจ้า โอเคไม่ไปแล้วครับเพื่อนโดน first blood ยีน่าบอกกูวกกลับดีกว่าเป็นผมก็วกกลับครับไม่รู้จะอยู่ทำไม ตามก่อนนะ กลัวยีน่าไอ้นี่มันแรงไหมเขาจะเล่นเชิงแบบไม่เล่นกับเราก็ได้นะครับ เสียไปตัวหนึ่งเลยผลประโยชน์ โอ้ยไม่เสียนี่มาเอาสามตัวครบ Star Burst Stream รอคำนี้เลยครับนี่ มันจะรอคำนี้อยู่แล้ว ปึ๊บจบบนแคปชัวร์ อ้าว
君は
ข้างล่างว่ะ
何があろうと返してみせる。
อย่างนั้นดาบสายฟ้าครับ
あの世界。
<laughs> ไม่อยากเล่นน่ะตัวตัวมันแรงจริงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องมาดูว่าผมจะต้องออกไอเทมแบบไหนเพื่อกันพี่แกในการ burst ชุดแรกของเขานะครับ สตาร์เวสตรีเนี่ย มาได้ยังอ่ากูวัดไปแล้ว เออกดตีธรรมดา ช้าเลยทุกทุกรอบเลยอ่ะกดมาเลยจะไปได้เลยอ่ะ จังหวะนี้แหละ Star ตันเบิร์ด สตรีม เจอกูข้างเจอสตาร์เบิร์ดสตรีมกูข้าง โอ้โหเว้ย ตะเลิดครับตะเลิดตะแรงหมดตะเลิดตะลบ มันต้อง skin นี้นะครับ skin ผมเคยดูการ์ตูน คิริโตอยู่อืม แต่ว่าไอ้ภาคที่มันมีปีกอะไรเงี้ยเหมือนก็เคยดูไปพักเลยแล้วก็เลิกไป มันมี ซุ่มๆอะไรจำได้มาถือปืนนะมันจะมีตัวละครอยู่อยู่ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ อาซึนะก็ยังอยู่เออแต่ดูไม่จบนะครับ ภาคแรกมันมันกว่า ภาพมูมูวี่อะไรก็ยังไม่ได้ดูนะปะ ตาเบิร์ดตีม สตริกเซเลโมสตริกอัลฟาซานเซกโมเนี่ยมันพูดอย่างเงี้ย โอ้ถ้าเป็นญี่ปุ่นสตาร์บัสโตสตรีมเหรอเนี่ยไทยไทยสตาร์เบิร์ดตีม ใส่กันเลยครับโอ้โห มาลอนตีหมด แบบนั้น เฮ้อนายตอนที่นายไม่มีอันตีอ่ะนายช้าจังเลยนะเพราะข้าน่ะเร็วปานพอก เออปานดาบสายฟ้ามาแล้ว สตาร์เบอร์ สตรีม กว่าจะมาตัวนี้ ดาบสายฟ้ากับอ่ะถ้าเป็น patch ก่อนมันก็จะเป็น เหมือนชื่ออะไรวะมันออกออกขวานสโลนะครับเออนั่นแหละ เดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นค้อนซึ่งค้อนเนี่ย โอ้ว้าวว้าว โอ้ฟิกยัดด้วยค้อนมันจะมีความเร็วในการโจมตีให้อันเลนด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีถ้าตัวนี้คือชอบเลยถ้าสมมติว่าคนเป็นเมนนะผมคิดว่าเขาน่าจะชอบค้อนกันเยอะแบบสุดๆนะครับถ้าเทียบกับ ขวานสโลแพทที่ผ่านมาที่เอาออกไปแล้วนะครับ เป็นผมผมก็ชอบ ความเร็วการโจมตีเพิ่มแรงอีกเออตีสโลอีกเออหมดครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
รู้สึกเละแปลกๆนะ เอาเอาสไลด์เพลินๆสเลอพันพันสไลด์เพลินๆสเลอไพไพเออ ผวนอะไรครับเนี่ย แต่ป้อมไปหมดแล้วนะทั้งซ้ายทั้งขวาครับ เป็นต้นเกมเป็นแวนต้นเกมที่แปลก สตาร์บาสตอสติ วิเชียกูโดนล้ม โหส่วนก็ไม่ไหวครับแม่งมา burst damage เลย โอเค มาละ ฟื้อวาร์ปด้านล่าง จบครับจบจัด ตรงนี้ผมว่าน่าจะต้องฟาร์มไปก่อนนะเพื่อนๆ เออมันเละนะครับต้นเกม ที่น่าเดินเข้าแบบแบบชิวๆเลยมานะครับ Force Hammer ของเรา ไม่ยังไงก็ต้องดาบ ดาบถึกเท่านั้น มันแรงขนาดนี้ต้องออกครับไม่ก็ Shield of the Lost ก็ได้แต่มาดูก่อนเกมนี้ว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ กวนติรอเลยอ่ะไปโผล่ตรงกลางครับยีน่า
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยชุดนี้มันเท่ดีนะ เทพเจ้าโซโล่ของจริงอ่ะดูในการ์ตูนแม่งอย่างเท่อะคือแบบมึงเทพเจ้ามากอ่ะมึงเก่งกับ ปลาจะคืนกินอ่ะ
รวมตัวช่วยดู เตียวเซียน
เฮ้ยโอ้โหมาสไลด์ ได้กูลงนี่ก่อนเลย ลูกแทงเท่านั้นครับลูกแทงเท่านั้น โอ้ผลักกูเข้าป้อมอีกโอ้ยกูโดนสวบ ไฟแตกสลายครับตรงนี้ ยับกว่าเกมแรกอีกว่าน้อง เออ ตันจังหวะที่ หมดนะครับ สไลด์ก่อนเขาเรียกว่ารู้อนาคตว่านายจะไปทางไหน นี่มันเวลเก้าเก้านะเว้ย จะจะตีละ นี่ผมลอง up skill หนึ่งนำนะครับ ปกติก็ up สองนำ สามปาด เออ ขอฟ้านะครับเพื่อน ลุ้นอยู่ <laughs> ลุ้นอยู่มันจะเข้ามาเช็คไหม มาดิ หนึ่งหลุมสองโอ้โอ้โอ้เบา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  ลุยเข้า carry ก่อนดีกว่า โอ้เสียเชิงเลยว่ะ เฮ้ย อ้าวสไลด์หนึ่งแบบนี้หมด flicker หมดอย่างนี้หมดตัน เร็วกว่าดิ เริ่มเร็วขึ้นแล้วครับ ของชอบเลยว่ะคอนกับอะไรนสตาร์บะ สตรีม รวบโหรวบเต้า เต้าแกกันนะ รอเข้าครับ อ้าวแล้วเจอหนึ่งคนโอ้โหเจอตัวไม่เจอตัวแล้วแน่ไหม โจ๊กเกอร์มันกระโดดยากเอาแล้วรวบอย่างนี้สวยสวยแน่นอน โอ้ สวยเลยฮะ เราน่าจะกดตีธรรมดาไปเลยวะ ไม่น่าไปแบบว่ากดนันตีเลย งั้นมันจะสวยกว่านี้ ห้าสี่สามสองหนึ่งเพื่อน
誰かを見殺しにする
กูลืมเลยว่ากูคอมโบกับเพนได้นี่ว่าเออ ขอโทษขอโทษโอ้โหสิบกว่านาทีแล้วกูเพิ่งมารู้ตัว <laughs> จริงๆ เออว่าเออ เฮ้ยมันกูขาดอะไรไปวะเออนี่
この世界での強さは
คอมโบนี่เพิ่งมารู้ตอนสิบสิบเอ็ดนาทีนี่นะครับขอโทษขอโทษ
単なる幻想に過ぎない。そんなものより
น่าจะหงุดหงิดกันอยู่อะเอ้ยมึงมึงมึงไม่ทำคอมโบพี่ขอโทษไม่ค่อยได้เล่นจริงๆครับ
もっと大事なものがある。
รอบินอย่างเดียวชั่วโมงบินไป ยังไงก็ได้อะ
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制エムエムオーの理不尽さなんだ。
คอมโบแบบ ไป อย่า คอมโบบินตลาด สตาร์บัสตี้มึง เออโหรู้สึกมันขึ้น รู้สึกมันขึ้นเลยดาบทึก โหดาบทึกช่วยกูไม่ได้เลย อันนี้สวย ไปเคคีป แต่ตอนนี้เราผมคิดว่าเราสู้กับยีน่าได้แล้วนะครับตั้งแต่ ตั้งแต่แรกๆเลยถ้ามีดิมเนี่ยครับถ้ามีดาบดิมนะ แต่ต้องกดถูกจังหวะนะครับกดไม่ถูกจังหวะก็โดนแรงเหมือนกัน
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものよりもっと大事なものがある。
อืมโอเคขวาดีกว่า ไอ้จิ๊กจิ๊กอยู่ไม่ใช่นะครับกลัวกลัวแบบเราอยู่คนเดียวแล้วโดน มาอยู่มาอยู่มาอยู่เพื่อนรับกูด้วยรับกูด้วยแท็กซี่
たかが数字が。
ห้าเดียวไป กูมาละโอ้โหกูมาละ เอาชาติเอาชาติ เอาว่าการร่วมมือ Allain กับ จูจัตสึไคเซน จูจูจัตสึไคเซนเออ มหาเวทผนึกมาร คิดอยู่ตั้งนานลืมชื่อมันนะครับ
このゲームは遊びじゃないんだ。
พร้อมบินพร้อมบินชั่วโมงบินพร้อมบินเพื่อนพร้อมบินแน่นอน แน่นอนอย่างนี้แน่นอน ไป โอ้โห บิวเข้ายังไงก็ตายอ่ะ นี่ถ้ากบรวบแล้วเราบินไปสองคนนี่คือยังไงก็ตายนะครับ มันรู้คอมโบตอนสิบเอ็ดนาทีโอ้โหกูรั่วเลย โอเคครับ ประมาณนี้สำหรับสายเซต Allain ที่ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันเลยใน patch นี้นะที่ buff ขึ้นมาสำหรับ Frost Hammer ที่มีความเร็วในการโจมตีนั่นแหละฮะ นั่นคือไอเทมที่คู่ควรสำหรับ Allain เลยนะครับผมถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีจ้าแต่ต้องบอกนะครับว่าตอนนี้เล่นแรงสูงๆไม่ได้จริงๆแต่ว่ามันอาจจะมีแบบพวกเม็ดส้มเม็ดแดงอะไรเงี้ย อันนั้นโหดจริงแต่ถ้าเราคนธรรมดาแบบผมเล่นเนี่ยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะ